สวัสดีค่ะ เจเคโนะแนะนำให้ชมกับรถกระบะมือสองนะคะ คุ้มกว่านี้ก็หายากแล้วค่ะทุกท่าน กระบะมือสองราคาประหยัดสภาพดีวิ่งขับขี่ได้ทั่วไทยใช้งานได้อย่างสะดวกแบบคุ้มค่านะคะ Isuzu TFR ค่ะ รถกระบะปี 96 แท้พร้อมใช้วิ่งทางไกลได้ ความร้อนนิ่ง ๆ วิ่งได้ยาวๆ เครื่องดี เป็นเครื่อง 2,500 ซีซี ดีเซล ประหยัดทุกการเดินทางค่ะ พวงมาลัย power นะคะเลี้ยวง่าย ขับเบาสบาย ล้อแม็กสวย เป็นล้อแม็กเวลขอบ 18 ค่ะหล่อๆยกชุดนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ เย็นสบายตลอดทั้งคัน ระบบไฟติดครบ ภาษี 68 เล่มชุดโอนครบ สภาพสียังดูสวยยังดูดีค่ะ คัสซีสวย พื้นกระบะสวย ฝาท้ายเปิดได้ค่ะทุกท่าน และยังมีบริการส่งได้ทั่วไทยด้วยนะคะ สนใจติดต่อทักคุยกันได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป ราคาค่าตัว 69,000 บาทค่ะ คุ้มค่า คุ้มราคา รถหล่อๆ พร้อมขับ พร้อมใช้นะคะ สนใจติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แอดมินแนะนำแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ